สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชม ต้นทุเรียนหมอนทองที่ปลูกได้สามเดือนนะครับ ตัวนี้ก็เอาไซส์ต้นสูงมาปลูกนะครับ ตอนเอามาก็ประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบเซนนะครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซน ราคา ต้นละ หกร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้นะครับ ไซส์ก็จะท่วมหัวนะครับเกือบท่วมหัวนะครับตอนปลูกก็เกือบท่วมหัวนะครับตอนนั้น เรามาดูการเจริญเติบโตครับหลังที่ หลังจากที่เราลงดินไปแล้วสามเดือนนะครับ วันนี้ครบสามเดือนพอดีนะครับ ใบสวยนะครับ รากเดินนะครับ นี่คือยอดแรกในรอบสามเดือนนะครับ เป็นยอดแรกนะครับ ดูลำต้นนะครับ ลำต้นใหญ่นะครับนี่เป็นท่อขนาด เป็นท่อ พี อี ขนาด หกหุ่นนะครับ ลำต้นจะใหญ่เท่ากับ ท่อ พี อี เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าสูงแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมก็สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ นี่นะครับ เป็นต้นที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีทั้งยอดมีทั้งใบที่เป็นใบกำลังแตกแล้วก็ใบแก่ มีองค์ประกอบครบนะครับสำหรับต้นนี้ ถือว่าสวยงามทีเดียวครับสำหรับ ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ในดง ต้นยางนานะครับ เดิมทีแล้วต้นนี้เราจะปลูกต้นยางนาไว้นะครับ แต่พอดีต้นยางนาได้ตายนะครับก็เลยเอามาปลูก เอาทุเรียนมาปลูกแทนนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดถูกใจกดคอมเมนต์มา ร่วมสนุกกันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามก็ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานได้ทำคลิปดีๆมีประโยชน์มาให้รับชมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ